เอาละครับ ยังอยู่ด้วยกันนะครับใน Channel V Thailand I am SIAM by HTC นะครับ และช่วงนี้นะครับ I am SIAM Surround นะครับ เราจะได้ต้อนรับศิลปินคนหนึ่งนะครับ สาวสวยเสียงดีนี่กลับมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้ว Living Rose นั่นเองนะครับ Rose Sirintip
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โรสมาพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดเลย
ใช่แล้วค่ะไม่อยากโปรโมทอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่อยากให้รู้ไม่อยากให้เห็นเท่าไหร่ค่ะจริงๆไม่ค่อย
อัลบั้มเต็ม ก็ไม่ต้องไม่ค่อยอยากโปรโมทนะครับผมแล้วก็ ใครเดี๋ยวเซ็นให้พี่ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแจกกัน
ใช่ใช่ค่ะก็ ใช่
รู้สึกว่าพี่เตรียมไว้ประมาณ500แผ่นที่โรสจะต้องเซ็นให้พี่วันนี้
<laughs> โอ้ ค่ะก็สบายมากจริงๆค่ะเพราะปกติก็เซ็นทุกวันอยู่แล้วจริงๆครับผลิตเองด้วยนี่นั่งแบบโอ้แกะเลยปิด
โอ้ ปั๊มเองเลยเหรอ
ปั๊มเองเลยค่ะ
<laughs> นี่
<laughs> เดี๋ยวค่อยเซ็นดีกว่า
นอกจากเป็นสาวเสียงดีแล้วก็จะมีมุกเยอะด้วย
ไม่ค่ะเป็นคนจริงจังมากเป็นคนจริงจังใช่เป็นคนจริงจัง
อ๋อเป็นปกติเป็นคนจริงจังเรียบร้อยอันนี้คือพยายามอยู่การมีมุกนี่คือมันไม่ใช่เป็นตัวเองเลย
อันนี้คือ ใช่ไม่ นี่คือแบบว่าเป็นเหมือนก็ต้องแบบ ทำอะไรให้มันดูเฮฮานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนจริงจังไม่แบบไม่ชอบเล่นมุกไม่ได้ชอบเล่นตลกอะไรเงี้ยไม่จริงไม่ชอบค่ะ
ว่ามา ไม่ได้ชอบใช่ไหมครับโอเคถ้างั้นเราจะเริ่มจริงจังกันเลยแล้วกันนะครับโรสครับ
ใช่ค่ะจริงจังค่ะโอเคค่ะ
สำหรับการกลับมาครั้งนี้ของคุณโรสนะครับผมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเต็มอีกหนึ่งอัลบั้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณโรสครับ
ค่ะ
คุณโรสห่างหายจากการทำอัลบั้มเต็มไปนานเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋ อในเวลานี้ประมาณ2 ปีค่ะจริงๆค่ะ เหนื่อยนะเราว่าเหนื่อยกว่าเดิมเอาเหมือนเดิมดีกว่า2
<laughs> พี่ว่าเหนื่อย
ปีค่ะประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี2 ปีแล้วครับโอ้พอ2 ปีแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยโรสนี่ถือว่าเป็นเจ้าแม่เพลงละครก็ยังมีแบบโอ้โหทำงาน
ใช่ ใช
เพลง่ร้องเพลงมาให้พวกเรานี่ได้ฟังกันตลอดเลยถึงแม้ไม่ใช่อัลบั้มเต็ม
ค่ะก็มีทั้งละครทั้งภาพยนตร์ด้วยใช่
นั่นน่ะสิรู้สึกไงบ้างได้รับโอกาสตรงนี้แบบโอ้โหตลอดเลยนะ
ดีใจอ่ะปลาบปลื้มที่มีพี่ๆนึกถึงเวลาที่แบบมีอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเวลาที่เจอแล้วเวลาที่เจอจะชอบมากเวลาที่มีคนมาถามว่าแบบไปร้องเพลงละครให้พี่หน่อยได้ไหมเราจะแบบ
เนาะ โอ้ย
ไปค่ะพี่ให้งานหนูทำหนูชอบอะไรเงี้ย หนูไปหมดค่ะ
แล้วมันก็เลย <laughs> ทำให้โรสได้มีงานมาตลอดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบ
จริงๆนะไปคอนเสิร์ตก็จะมีเนี่ยมีคอนเสิร์ตตลอดเวลา
ใช
แล้วเรียกว่าเป็นศิลปินที่มีคอนเสิร์ตตลอดเวลาเลย
่ ก็มีบ้างค่ะบางทีเขาก็จะนึกถึงแบบว่าเวลาที่เหมือนกับ อาจจะแบบคอนเสิร์ตที่ต้องขายหน้าตานิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะแบบเรียกเราเพราะว่า
เอาคำว่าตาออกได้ไหมครับเอาคำว่าตาออก
<laughs> ขายหน้าไม่มา <laughs> ก็มีบ้างค่ะมีมาเรื่อยๆเรื่อย
ก็ถือว่าเป็นศิลปินนะครับ1ใน 5 ของGMM Grammy ที่ทำรายได้สูงสุดของตึกนั่นเองนะครับ
ๆใช่ค่ะประมาณ ปีละประมาณ30 บาทค่ะ
<laughs>
ขอบคุณ 4share.com ที่ทำให้เรา
คำว่าร้านหายไปไหน <laughs> ขอบคุณ 4share.com
ที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ
อ่ะไม่เป็นไร ถึงยังไงเราก็ยังยืนหยัดแน่ทำงานมาเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกว่าได้รับโอกาสจากคนนู้นคนนี้นะฮะ ไปทำงานนะครับ มาถึงอัลบั้มเต็มๆของเราแล้ว Living Rose ทำไมต้องเป็น Living Rose
ทำไมต้องเป็น Living Rose เพราะว่ายังไม่ตายนะข้อที่หนึ่งนะคะ
เออมีชีวิตอยู่นะ
ไม่ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเราอยากให้มันรู้สึกยังไงดี lively อ่ะรู้สึกแบบว่ามีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อ๋อ อืม
ที่ผ่านๆมาหลายๆคนจะจำภาพโรสว่าแบบ
เพลงแบบ
โรสต้องจริงจังเคร่งขรึม
เออ เพลงหม่นๆเนี่ย
ใช่แบบว่า
เออ
ปรัชญาสอนใจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่านึกถึงโรสเสมอ
เออ
ก็เลยพี่ๆเขาก็เลยคิดว่าจริงๆเราโรสเป็นคนค่อนข้างแบบ
ฮา
ใช่เป็นคนแบบว่าชอบทำให้คนอื่นยิ้มชอบทำให้คนอื่นหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบทำให้มันดูแบบเด็กลงบ้างอะไรเงี้ยใส่สีสันขึ้นมา
ขำ ใช่ อืม แต่เด็กลงนะ
บ้างอะไรบ้างใช่
นี่แบบ12 ป่ะเนี่ย
ใส่เอียงใช่
อืม
เพิ่งจะ13วันนี้ค่ะ
โอ้ย
โอเคกลับมาดีกว่าค่ะ
<laughs>
เราจะบางทีก็ไม่ work โอเค
อ่ะเพลงแรกที่ออกมานี่ซิงเกิลแรกเลยให้เวลากับน้ำตาแค่วันเดียว
ใช่ค่ะ
นี่อ่ะพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับผม
เพลงนี้คนที่เขียนคือพี่นิ่มสีฟ้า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 
คือ นั่นเองโอ้โห มือฉมังเลยของเมืองไทยอยู่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วก็
อือหือ
จริงอัลบั้มนี้เนี่ยพิเศษมากตรงที่พี่ตีกฤษโทมัสเนี่ยให้โอกาสโรส
อ๋อ
ให้โอกาสได้แบบพี่กฤษมาบอกว่าเนี่ยมีให้ทำหนึ่งอัลบั้มเต็มเลยแล้วให้เลือกเองทุกคนให้เลือกเองทุกสิ่ง
ว่าจะรู้งานกับใครอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องว่าอยากจะให้ใครมาแต่งเพลงคืออัลบั้มนี้มีคอ้นเซ็ปต์แค่ว่าอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งคือเพลงแต่งใหม่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เพลง
โอ อืม
cover อีกครึ่งหนึ่งที่ชอบเพราะฉะนั้นได้ช็อปเองกับมือทุกคน
อ๋อ นี่เรียกว่าเป็นผู้เลือก
ยอดไปเลยถูกต้อง
ฉันคือผู้เลือก
ใช่แล้ว
และได้เลือกพี่ๆเขามาแล้ว
ถูกต้องคนหนึ่งเนี่ยคนแรกที่เราพูดถึงก็คือพี่นิ่มสีฟ้าเพราะว่าใครๆก็รู้กันอยู่แล้วพี่นิ่มนี่แบบเจ้าแม่เลยเจ้าแม่เพลงแบบซูโก้ยในแกรมมี่เลย
พี่นิ่มสีฟ้า นี่ นะ นะ เพลง ถูกต้อง
เราก็เลยเลือกมาแล้วก็พี่นิ่มก็เขียนเพลงเนี้ยที่ชื่อว่าให้เวลากับน้ำตาแค่วันเดียวเหมือนกับ
อืม
ก็ให้กับคนที่เศร้าบ่อยๆขี้แยอะไรเงี้ย
ถ้าจะร้อง ถ้าจะอยู่กับมัน แค่วันเดียวพอ
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับการร้องไห้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่
อืม
<coughs> ขอโทษค่ะไม่ผิดอะไรถ้าหากว่าเราเศร้าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อือ ใช่ มันก็ต้องเศร้าคนเราแหมเนาะ
<coughs> ใช่ค่ะ
จะให้แบบเฮฮา <coughs> สนุกสนานตลอดเวลา เวลาเรื่องเศร้ามาก็จะยิ้ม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 แต่มันก็ดีแหละ
ใช่
แต่ว่ามันแหมมันใจมันก็แบบ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือร้องไห้ได้แต่ว่าควรจะให้มันหมดทีเดียวเพราะว่าชีวิตยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมาก
ใช่เดินหน้าต่อ
ถูกต้อง
ซึ่งมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ได้นี่สาวไดไดนา
หมวยอินเตอร์ใช่ค่ะ
หมวยอินเตอร์
ไดอาน่าใช่ใช่
มาเล่นให้
ก็จริงๆไดอาน่าเขาก็รู้จักกันมานานแล้วล่ะแล้วเขาก็ offer จะเล่น MV ให้มานานแล้วตั้งแต่อัลบั้มที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบก็มีการคลาดเคลื่อนเขาไม่เอาสิ
โอ้ เขาเอาค่าตัวปะ โอ้ย ค่าตัวด้วย
และจะเห็นถ้าดูใครดู MV นี้จะเห็นว่าเดี๋ยวจะได้ดูนะคะว่า
อ่าใช่
ไดร้องไห้เยอะขนาดไหนเพราะว่าเราบอกเขาในตอนนั้นว่าไดไม่ได้ค่าตัวนะ
ถูก
ไดร้องแบบตาบวมเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อเลยร้องใหญ่เลย โอ้นี่คือเหตุผล inner แรงมาก
ใช่ สุดแบบว่า
inner สุดๆเล่นสุดตัวนะครับผม
ใช่ นะคะใช่
วันไหนนะอยากจะจ้างใครมาแล้วอยากให้เขาร้องไห้เราบอกอย่างนี้บ้าง
ถูกเราจะแบบโทษนะคะวันนี้ไม่ได้ค่าตัวอะไรเงี้ยเขาแบบ
ไม่ได้ขัดตัว
<laughs> อย่างนี้เลย
นั่นดิ
ใช่
ร้องไห้ยิ่งกว่าแบบหมาที่บ้านตาย
ไม่ <laughs> น่าจะจริงเกินไปค่ะ
<laughs> โอเคแล้วอย่างรักเธอซ้ำๆล่ะ
รักเธอซ้ำๆเนี่ยคนนี้ก็ชอบเองกับมือเลยชอบมาก
ใครครับ
วิทธนการค่ะ
นี่วานธนกฤษโอ
ขอบคุณมากค่ะโอ้โห้
ย
นี่ก็จะไม่กล้าซะแล้วโอเค
วิทธนกฤษโอ้หนุ่มคนนี้เขาจะมีมุมมองแปลกๆเพราะเขาเป็นคนไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครอยากคบแล้วก็เป็นคนไม่
ใช่แล้วเขาจะแบบ ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่
ขั้นนั้นเลยเหรอคะฮัลโหลพี่
เป็นคนไม่เหมือนใครนะเป็นคนมีมองอะไรที่แบบโอ้โหแตกต่างแตกต่าง
ใช่เขาจะแบบ
สุดยอดเลยคนนี้
ใช่แล้วเวลาเขียนเพลงโรสชอบ วิธีการเขียนของเขาคือนักเขียนรุ่นใหม่บางคน ที่แบบพยายามหัดแต่งเพลงอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขียนแล้วไม่ได้คำนึงถึงความคล้องจอง
อ๋อ
ของภาษาไทยอะไรเงี้ยโรสคิดว่ามันสำคัญนะถ้าทำให้เพลงมันเพราะมันควรจะต้องมีแบบ
เออเออ คำคล้องจองสัมผัสอะไรอย่างนี้เหรอเออ
ใช่ความคล้องจองใช่แล้วก็ อย่างคำพูดบางคำคือ บางทีบางคนจะใส่แบบแค่ใส่มาให้มันเต็มเพลงอะไรเงี้ยแต่แบบฟังไม่เข้าใจ
อ่าแค่เท่านั้น แต่อันนี้เขาจะแบบ
เขาจะมีมุมของเขาที่แบบเราฟังออกว่ามันเป็นว่านอะ
สลักสลวย อื
แล้วเราชอบเราก็เลยแบบว่านคะหนึ่งเพลงค่ะอะไรเงี้ย
มเจ๋งวะ เขาก็เลยแบบ
จัดให้ใช่เลย
ตกลงจัดให้เลยเป็นเพลงนี้รักเธอ
รักเธอซ้ำๆค่ะ
ซ้ำๆนั่นเองยังไงครับเพลงนี้พูดถึงอะไรครับ
ก็คนที่กำลัง in love เพราะแบบว่าชอบบอกรักคือคล้ายๆกับตัวโรสนะมั้งโรสเป็นคนที่แบบชอบบอกรักชอบแบบ
อืม อืม อืม
รักก็คือบอกอยากให้รู้ก็พูดบ่อยๆใช่ก็แบบเหมือนกับถามว่าแบบเธอจะเบื่อไหมถ้าฉันพูดบ่อยเหลือเกินเช้าสายบ่ายเย็นอะไรเงี้ย
บอกไปซ้ำๆบ่อยๆ นี่ อ่ะ ครับผมอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
กังหันลม
โอ้เพลงนี้เนี่ย่
นี
เรียกว่า
เป็นไงจ๊ะ
สุโกยมากเลยใช่คนเขียนเนี่ยก็คือพี่ดีนิติพงษ์หอนาโอ้
สุโขยมากเลยตอนนี้ โอ้มือฉมังอีกเหมือนกัน
yeah คือ
อือหือ
คนนี้เนี่ยคือ เป็นผู้ให้กำเนิดโรสเลยก็ได
อ่าใช่ใช่
้ จากก้อนหินก้อนนั้นใช
ก้อนหินก้อน่นั้นอืม
ซึ่งเพลงนี้ทำให้หลายคนได้รู้จักกับนักร้องที่ชื่อโรสศิรินทิพย์
ใช่
ได้รู้จักเสียงเท่านั้นหน้าตาไม่มีใครเคยพูดถึงเลยว่าเธอหน้าตาเป็นยังไงนะคะก็ <laughs> แต่โอเคค่ะเพลงมันดีมันสุดยอดจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่า
นะ ยังได้ยินอยู่ทุกวันนี้
ใช่ใช่
ถึงแม้จะผ่านมาแบบโอ้โห 14-15 ปีแล้วอะ
ประมาณ อ๋อ
<laughs>
ไม่ถึงค่ะประมาณ5
อ๋อ
ปีก็พอมั้ง
อ๋อโอเคเท่านั้นเอง
โอเคก็คือ
<laughs> กังหันลม
ใช่เพลงนี้เป็น เป็นเพลงพูดถึงจริงๆก็ปรัชญาเหมือนกันนะใช่โรสรู้สึกว่าพี่ดี้เขาน่าจะเห็นโรสเป็นคนที่อาจจะเข้าใจโลกมั้งคะเข้าใจว่าใช่ใช่ดูแบบดูมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ปรัชญา จะมีแนวคิดนิดนึง ใช่
คือเพลงนี้ก็พูดถึงกังหัน <coughs> กังหันหัวใจของคนเราว่าแบบ
อ๋อ
มันจะหมุนช้าหมุนเร็วขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเรา
ใช่
รักมากก็หมุนเร็วมากเกลียดมากก็หมุนเร็วมากเหมือนกันแล้วชีวิตก็จะ
อืม
อาจจะไม่มีความสุขมาก ถ้าเกิดว่ามันต้องหมุนเร็วขนาดนั้นเพราะฉะนั้นควรจะเดินทางสายกลางคือ
นี่ ไปตามทาง
ไม่เกลียดใครแล้วก็ไม่รักใครมากจนเกิน่ไปอะไรเงี้ย
นี เป็นกังหันลมนั่นเองเพลงนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนี่คือเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นจริงๆมีทั้งหมด12เพลงด้วยเนาะ
ใช่มีจริงๆมีที่เลือกมานี้ประมาณ4ล้านเพลงแต่ว่าคิดว่ามันจะไม่หมดในแผ่นเดียวเราก็เลยแบบ
4 ล้านเพลงเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือแบบเพลงที่ชอบก็จะมีเยอะมากอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบนี่คัดมาเลยนี่แบบโอ้โห
อ๋อนี่เลือก ขัน
จากคลัง
เพื่อให้ได้แบบที่สุด
สุโกยสุโกยเลยใช่แล้ว
มีเพลงสากลด้วย นี่นะฮะต้องไปฟังกันแล้วเดี๋ยวที่สำคัญเดี๋ยวจะให้โรสได้เซ็นอัลบั้มชุดนี้เพราะว่าเรามี
ค่ะ
SMS ร่วมสนุกกันอย่างโรสเองนี่เปรียบเพลงเหมือนกับอะไร
โรสเปรียบเพลงเหมือนชีวิตค่ะ
เหมือนชีวิตนี่เพราะฉะนั้นคุณล่ะครับเพลงเนี่ยเปรียบเหมือนกับอะไรส่ง
เยี่ย
SMS มาหน่อย 4221441 นะครับผมหรือว่าทาง Twitter ไม่ใช่
อ๋อ
ให้คนทางบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
คือรางวัลคือเราอัลบั้มนี้แหละโรส
อ๋ออ๋ออัลบั้มของเราก็อยากได้บ้างอะไรบ้าง
อยากได้ด้วยเหมือนกันโอเคส่งมาแล้วกันนะครับผมด่วนเลยแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราแจกของรายการของรางวัลกันก็คือนี่อัลบั้ม Living Rose เดี๋ยวให้โรสได้เซ็นเลยนะครับผม
ค่ะโอเคค่ะ422เลยนะคะ
1441
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้โรสมาจะมาโชว์ด้วย
Yeah
นี่นะครับ12เพลงด้วยกันนะครับผมที่เราจะได้ยินแล้วก็ได้ฟังนะครับ
ใช่ค่ะจาก 4 ล้านเพลงที่เราเลือกมาค่ะ
ครบทุกเพลงแน่นอน ใช่ไหม
ไม่บอกต้องติดตาม
กันสักครู่หนึ่งตอนนี้ไปดูนี่แหละครับให้เวลากับน้ำตาแค่วันเดียวนั่นเองไปดูครับ
วันเดียวค่ะ
และไม่เกลียดใคร